มีข่าวดีเกี่ยวกับเงินเยียวยาจากรัฐบาลที่หลายคนอาจจะรอคอยกันอยู่สำหรับคนที่อยู่ในวงการประมงนะ รัฐบาลมีเงินช่วยเหลือที่ใหญ่โตมากๆ ซึ่งจะช่วยให้การจัดการทรัพยากรทะเลของเราเป็นไปได้อย่างยั่งยืนแถมยังมีโอกาสให้ชาวประมงได้เริ่มต้นอาชีพใหม่ๆอีกด้วย มาเริ่มดูกันเลยว่าใครได้บ้าง และมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ล่าสุดทางรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณเยียวยาให้กับวงการประมงในปี 2568 รวมทั้งหมด 1.6 พันล้านบาท ใช่แล้ว 1.6 พันล้านบาท ที่จะแจกจ่ายให้กับชาวประมง 3 กลุ่มหลักๆ ซึ่งจะช่วยให้คนในอุตสาหกรรมนี้ปรับตัวแล้วก็ใช้ทรัพยากรทะเลอย่างยั่งยืนมากขึ้น เรามาดูกันว่า 3 กลุ่มนี้คือใครกันบ้าง กลุ่มแรกก็คือ เรือที่ต้องการแยกชิ้นส่วนหรือทำลาย ซึ่งมีทั้งหมด 873 ลำ พูดง่ายๆ คือเรือเหล่านี้จะถูกนำมาถอดชิ้นส่วนออก หรือทำลายให้สิ้นสภาพไปเลย เพื่อไม่ให้มีกิจกรรมประมงที่เกินความจำเป็น และรัฐบาลให้เงินช่วยเหลือมากถึง 1.52 พันล้านบาทกันเลยทีเดียว กลุ่มที่ 2 คือเรือที่นำไปใช้ประโยชน์อื่น ไม่ใช่แค่เอามาทำการประมงกันนะ แต่สามารถนำไปใช้ทำกิจการใหม่ๆได้ เช่น เปลี่ยนเรือไปทำร้านกาแฟทำห้องสมุด หรือแม้กระทั่งโรงแรมที่พักต่างๆ ที่น่าสนใจ ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือรวมทั้งหมด 1.03 ล้านบาทสำหรับ 3 ลำ และกลุ่มสุดท้ายคือเรือที่ต้องการเปลี่ยนประเภท เช่น เปลี่ยนเป็นเรือลากจูง เรือโดยสาร หรือเรือบรรทุกสินค้า ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือทั้งหมด 103.7 ล้านบาทสำหรับ 47 ลำ แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงประเภทเรือแบบนี้ ก็จะเป็นโอกาสให้ชาวประมงได้ทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับการประมงแล้ว ทั้งหมดนี้คือ 3 กลุ่มที่รัฐบาลจะช่วยเยียวยา รวมทั้งสิ้น 923 ลำ ไม่เพียงแค่ช่วยให้การจัดการทรัพยากรทางทะเลเป็นไปอย่างยั่งยืน แต่ยังเปิดโอกาสให้กับชาวประมงมีอาชีพใหม่ๆด้วย การเยียวยาครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ชาวประมงได้เริ่มต้นใหม่ แต่ยังช่วยปรับสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย ถ้าใครมีคำถามหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ถามเข้ามากันได้ หรือถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อให้ไม่พลาดข้อมูลดีๆในครั้งหน้า